สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะฮานอยนะคะโอกาสเข้าก็ยากมากเลยเนาะพี่น้องโอกาสหลุดก็ง่ายสุดๆนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ของแอดมินนะคะเราก็มารับชมกันเลยจ้าสำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินให้ไป ทั้งหมดนะคะกี่คู่1 2 4 คู่นะตัวเลขแอดมินให้จะให้ไปแค่4คู่รวมทั้งชุดกันนะคะ ก็จะมีนะ2552 1661นะคะ เอา19ไปด้วยนะคะ2772นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี3113 7117 1221 5225นะคะ8778นะคะ เนาะส่วนชุดเด็ดอาสายวิ่งก็จะมี7มี0มี8มี1มี3นะ สายวิ่งนะคะส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่6กับ1นะคะ เบิ้ลนะคะเบิ้ล0 0 4 4นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นเนาะ ชุดกันนะคะ นะอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ